นี่เด้อจ้ากระซังเลี้ยงปลาแม่น้ำโขง นี่คืออยู่หน้าวัดเด้อจ้า บ้านหลักศิลามงคล น้ำโขงเพิ่นก็ไหลเด้อจ้า น้ำโขงกำลังขึ้นจ้า นี่คือดอน เขาเอิ้นดอนปลาแดกจ้ะ อาชีพนี่คือการทำนาจ้า ทำนาแล้วเวลาว่างก็เลี้ยงปลาในกระชังน้ำโขงจ้า นี่คือน้ำโขงเด้อจ้า กำลังสิพามาชมปลาน้ำโขงเด้อจ้า เพิ่นเลี้ยงในกระชัง เพิ่นกำลังให้อาหารยามเช้าจ้า <laughs> มาพามาชมปลาน้ำโขงเด้อจ้า เพิ่นเลี้ยงในกระชังนี่จ้า เพิ่นกำลังให้อาหารปลา เลี้ยงปลานิลใส่กระชังเด้อจ้า
เบิ่งปลา เบิ่งปลา ปลากระชัง ตอนนี้กำลังให้อาหารปลา ให้อาหารปลา ปลานิล ปลานิลแม่น้ำโขง ปลานิลกระชังแม่น้ำโขง อาหารเช้า อาหารเช้า อันนี้พอขึ้นแล้วอันนี้ กำลังจับแล้ว จับปลาเนื้อแล้ว ตัวละโล โลกว่า โลกว่าๆแล้วตอนนี้ อันนี้ลงใหม่ อันนี้ลงใหม่ เพิ่งจะลงได้วันอาทิตย์ อันนี้วันอาทิตย์ อันนี้คือการเนี่ยลงใหม่เป็นหกหลุม เจ็ดหลุม อันนี้หกหลุม เจ็ดหลุม ลงใหม่ ตรงนี้ลงใหม่ ปลากองโยนลงน้ำเลย อันนี้ 2 เดือนแล้วนี่ ตัวนี้ 2 เดือนแล้วตัวนี้ อันนี้ข้างเคียง พี่น้องข้างเคียงกันน่ะนี่ ตักขี้ปลาให้อาหารปลายามเช้า ตอนนี้ราคา 50 บาท หน้าบ่อ 50 บาท ตอนนี้ราคา ฮะ บ่ ติดต่อหน้ากระสังวะ เนี่ย ผู้ขายกับผู้ซื้อ ผู้ขายกับผู้ซื้อตกลงกันเองราคา เนี่ย มีตลอดปลา มีตลอดปี รับรองไม่อด โอ้ <laughs> นะ บ่ ตอนบ่อปลาตัวนี้ อยู่หลักศิลาเหนือ
นี่เด้อจ้า เพิ่นเลี้ยงแม่น้ำโขงเด้อจ้า น้ำโขงมันสิไหลผ่านตลอดจ้า ปลาสิบ่เหม็นคาวจ้า กินแซ่บ บรรยากาศก็ดีเด้อจ้า ไผต้องการปลานิลมาเอาเลยเด้อจ้า หน้าวัดหลักศิลา หลักศิลาเหนือจ้า ไผต้องการติดต่อได้เด้อจ้า นี่คือแม่น้ำโขงเด้อจ้า คือน้ำของบ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่คือริมฝั่งโขงจ้า มีแต่กระซังเพิ่นเลี้ยงปลาเด้อจ้า ลงไปนี่ก็สิแม่นไปพุ้นละ ผ่านหลายหมู่บ้านอยู่เด้อจ้า อย่าลืมติดตามชมเด้อจ้า และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม สิขอบคุณมากจ้า